ที่ 8 การเงินและนโยบายการเงินและวัฏจักรเศรษฐกิจ เงิน หมายถึง สิ่งที่ผู้คนในสังคมได้สมมุติขึ้น เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ดังนั้นเงินจึงเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดการผลิตและช่วยขับเคลื่อนสินค้าจากแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภค และเงินยังสามารถทำหน้าที่ซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ 4 ประการได้แก่ 1. ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน 2. เป็นมาตรฐานในการใช้วัดมูลค่า 3. เป็นมาตรฐานการชำระหนี้ภายหน้า 4. เป็นเครื่องรักษามูลค่า เงินเฟ้อหมายถึง ภาวะเศรษฐกิจที่ระดับราคาสินค้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือถ้าพิจารณาจากค่าของเงิน เงินเฟ้อ คือ ภาวะเศรษฐกิจที่ค่าเงินมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้การจะซื้อของชิ้นเดิมนั้นต้องใช้เงินมากกว่าเดิม แปลง่ายๆ อีกแบบก็คือของแพงขึ้นนั่นเอง แบ่งลักษณะออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. เงินเฟ้อระดับอ่อน 2. เงินเฟ้อระดับกลาง 3. เงินเฟ้อระดับรุนแรง เงินฝืด คือ การลดลงของระดับราคาทั่วไปของสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเงินฝืดจะเกิดขึ้นเมื่ออัตราเงินเฟ้อ หรือดัชนีราคาผู้บริโภคติดลบ หมายความว่าระดับราคาทั่วไปกำลังถูกลง หรือว่าเงินในมือของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้น แบ่งลักษณะออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. เงินฝืดระดับอ่อน 2. เงินฝืดระดับกลาง 3. เงินฝืดระดับรุนแรง นโยบายการเงินหมายถึงการควบคุมดูแลปริมาณเงินและสินเชื่อโดยธนาคารกลางเพื่อบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ประเภทของนโยบายการเงินแบ่งเป็น 2 ประเภท 1. นโยบายการเงินแบบเข้มงวด 2. นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย